วันนี้เราก็ซื้อมะละกอมานะคะกับมะระนะคะ แล้วเราก็นัดกันทำส้มตำกันนะคะ กับพวกพี่ๆนะคะ ก็มีพี่ฝานและก็พี่เมย์นะคะ แล้วก็มีพี่จอยด้วย วันนี้หนีลูกมานะคะ มานั่งดื่มกับพี่ๆส่งท้ายปีด้วยกันค่ะ พี่ขวัญก็รับหน้าที่แม่ครัวนะคะ ขูดมะละกอทำกับข้าวทุกอย่างเลย นี่นะคะ เส้นมะละกอเราก็จะนำเกลือมาใส่น้ำมะละกอด้วย มาแช่ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มะละกอมันไม่ขมนะคะ จากนั้นก็จะพักไว้สักพักนึงนะคะ ใส่น้ำแข็งด้วยค่ะ เพื่อมะละกอมันจะมีความเด้งขึ้นมาบ้างนะคะ จะได้กรอบขึ้นมาหน่อยนะคะ ทีนี้มะละกอแพงมากเลยค่ะ ก็เลยต้องใช้ทุกส่วนของมะละกอเลยค่ะ เราก็จะพักมะละกอไว้สักครู่นะคะ อันนี้เมนูสุดท้ายเลยค่ะ ตำส้ม อันนี้พี่ขวัญก็จะแกะปลาหมึกมาล้าง แกะกุ้งมาล้างนะคะ เห็นพี่ขวัญบอกว่าจะทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ กับแกล้มของพวกเรานะคะ พี่เขาแบบคล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะคะ เผลอแป๊บเดียวนางก็หั่นมะระไว้แล้วนะคะ แช่น้ำไว้ด้วยค่ะ พวกพี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ เรื่องกินนี่ไว้ใจพี่ขวัญได้เลยค่ะ อย่างกับเนรมิตเสกมาได้เลยนะคะ นางก็ทำแบบรวดเร็วสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยที่พี่เขาทำ ก็ฝากท้องไว้กับพี่เขาตลอดเลย ล้างแช่หน่อยนะคะ นี่ก็เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ เปิดน้ำล้างแช่ไว้น้องจะได้ไม่คาวนะคะ ได้แบบเนื้อแน่นๆ ฟูๆกันเลยทีเดียว ล้างหลายน้ำมากเลย พี่แกบอกว่าเออเราก็ไม่รู้นะคะ อาหารแช่แข็งมันใส่อะไรมาให้เราบ้าง เราก็ต้องเพื่อสุขภาพของเราเอง จากนั้นเราก็มาแช่น้ำปลา มาจัดเรียงกุ้ง หืม จะได้กินแล้วนะคะ กลืนน้ำลายแป๊บ อยากนะคะ อยาก ไม่รู้อยากแก้มหรืออยากกระหาย อยากดื่ม พี่ก็บอกว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรมากนะคะ รอพี่ตำน้ำจิ้มและราดให้เสร็จก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> ขอเล่าอย่างเราก็ไม่พลาดสิคะ นี่นะคะ ก็ช่วยกันเรียงมะระลงไป สุดท้ายแล้วก็โพสกันแบบ ไฟบังคับหรือไงเนี่ย <laughs> แอร์พีสุดก็มีนี่นะคะ อืม เขาเรียกอะไรแม่เป้ง ค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ happy นะคะ ส่งท้ายปีกับพวกพี่ๆในต่างแดนชีวิตนะคะ แม่บ้าน วันนี้คิตตี้ก็หนีลูกมาค่ะ มาดื่มมากินกับพี่เขา ก่อนจะกลับแยกย้ายไปเขาดาวกับครอบครัวนะคะ สุดท้ายเดี๋ยวเรามาให้ดูหน้าตาส้มตำเรานี่ เป็นยังไงคะ แซ่บนัวสลือโลกมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ